Attention คำเตือนในครัวมีทั้งไฟและของมีคม เด็กๆควรอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ อย่างใกล้ชิดนะครับ Bienvenue dans Cuisine en Folie วันนี้เราจะทำ Galette des rois à la Frangipane กันครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ galette des rois Frangipane กันครับ Galette des rois เนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆแต่แปลว่า ขนมพระราชาครับ <laughs> ส่วนไส้ Frangipane อัลมอนด์บดครับ Galette des rois คนฝรั่งเศสแต่กินกัน ตอนช่วงต้นปีครับตีใน galette เราเอาของเล่นส่วนใน galette กันครับ ดูสามสอง หนึ่ง ปิกา เป็นเป็นปิกาจูกันครับ ซื้อปิกาจูด้วย ของเล่นใน galette เรียกเฟฟครับทำจากเซรามิกกันครับ แต่ระวังนะครับเฟฟกันที่ทำครั้งแล้วนะครับ อันนี้ทำกับเซรามิกครับ อ่ะ อันนี้มันทำกับเซรามิกครับ คนที่ The Fave เป็น roi กันครับดู roi ภาษาไทยภาษาไทยแปลว่าพระราชาครับอันนี้หมูเตอร์เป็นพระราชาเราใส่มงกุฎครับดู โอเคเอ่อยังไงเราใส่เอ็งเข้าไปอะไร ก่อนที่เราจะกิน ปกติเราจะให้คนที่เด็กที่สุดไปนั่งใต้โต๊ะ แล้วก็เลือกว่าได้ตัดชิ้นไหน ให้ใครกินครับ อันนี้เราตอนอันนี้เราได้มาจากตอนเราไปกินบ้านเพื่อนครับ เรามาดูส่วนผสมก่อนครับ เอาหนึ่งให้เข้าไมโครเวฟครึ่งนาทีให้ละลายครับ ผสมน้ำตาลลงไปอัลมอนด์อัลมอนด์ครับ เอา คนให้เข้ากัน อืม ไข่ใส่ลงไปหนึ่งฟอง ส่วนอีกฟองแยกไข่ขาวไข่แดงครับเราแต่ใช้แต่ไข่ขาวส่วนไข่แดงเก็บเอาไว้ทาหน้า ครับ แต่หนูแยกไม่เป็นเดี๋ยวใช้เครื่องช่วย โอเค หนูทำได้ถ้าเราเต้นเนี่ย
Let's see.
เดี๋ยวเรารู้นะห้าสี่กันบอลไม่รู้
ใครคะ
เย้ yes เราเล่นได้เพื่อนๆ ยี่สิบปอสิ ไข่ขาวลงไปครับ ผสมให้เข้ากัน เรารู้แล้ว บายบายไข่ สามสองหนึ่ง เดี๋ยวเราดูอ้าวใครอยู่นี่ บายบาย พอเข้ากันดีแล้วใส่เนยลงไป ใส่เนยละลายลงไปดู หนูจะกิน บายบาย เนย สามสองหนึ่ง ผสมให้เข้ากัน สูตรนี้เราทำไม่หวานครับ ถ้าเป็นเพื่อนอยากให้หวานขอนี้เติมน้ำตาลเพิ่มเป็นร้อยกรัมกันก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้ได้แล้วครับ เราใช้แป้งสำเร็จรูปครับ เพราะไม่มีเวลาทำครับ ปกติเราจะทำเองนะครับ แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ ว่าละนู้นทำแล้ว ใส่ใส่ลงไป มา ใส่ตรงกลางครับวางขอบ ประมาณหนึ่งเซน ใส่เฟฟลงไปด้วยครับสองสนองไทยไอมอนอัลมอนด์ครับ ระหว่างนี้อุ่นเตาไว้ก่อน ที่สองร้อยองศาแปะโดยแป้งอีกแผ่นหนึ่งครับ วันให้ต้องการบอกเห็นบอลละแผงลังครับ ครับขอเข้าก็มาครับ แต่ทำงานเราจะมีแต่งหน้านะครับ ไปแต่ไปตัดไปเนี่ย เราจะมาแต่งกันครับเดี๋ยวเรามาแต่งแต่งหน้ากันครับเดี๋ยวเราทำ subscribe เราต้องทำอย่างนี้ เออเนาะ บีบ เออเดี๋ยวเรา แล้วแต่อยากแต่งไหนครับเดี๋ยวเราทำ subscribe เดี๋ยวเราทำ subscribe ทาไข่แดงทาไข่แดงครับทาสำน้ำลงไปนิดหน่อยหนึ่งฟองครับ แล้วนำเข้าอบได้แล้วครับ อบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ สุดแล้วครับ เสร็จแล้วครับดู subscribe ถ้าเพื่อนพี่ถ้าเพื่อนพี่พี่ชอบคลิปของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เรามาดูคำศัพท์จากในคลิปกันครับ La galette des rois, la galette des rois แปลว่า ขนมพระราชา La galette, la galette แปลว่าขนมคล้ายๆพายเปลือกจะกรอบกรอบ Le roi, le roi แปลว่าพระราชา La frangipane, la frangipane แปลว่าไส้ขนมทำจากอัลมอนด์บด L'amande, l'amande แปลว่าอัลมอนด์ La fève, la fève แปลว่าของเล่นที่ทำจากเซรามิก ไว้ใส่ใน galette des rois. La couronne, la couronne แปลว่ามงกุฎ L'ingrédient, l'ingrédient แปลว่าส่วนผสม La pâte feuilletée, la pâte feuilletée แปลว่าแป้งพายชั้น แป้งพัฟ Le sucre, le sucre แปลว่าน้ำตาล L'œuf, l'œuf แปลว่าไข่ Le beurre, le beurre แปลว่าเนย